ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณมันรู้จักคำว่าบุญคุณคืออะไร ให้ข้าวมันครั้งเดียวเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจำจนมันตายไปเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าสัตว์ประเภทนี้จะมีอยู่ในโลกแต่มีจริงๆท่านผู้ชม เลี้ยงข้าวหมาเนี่ย มันจะสำนึกในบุญคุณของคนที่เลี้ยงมัน แต่เลี้ยงข้าวเหมนเนี่ย มันไม่เคยมีบุญคุณเพราะมันไม่รู้จักคำว่าบุญคุณคืออะไร ผมก็เลยตั้งประเด็นตรงนี้ขึ้นมาว่า ระหว่างการเลี้ยงข้าวหมากับเลี้ยงข้าวเหมน ท่านผู้ชมอยากจะเลี้ยงข้าวอะไรมากกว่ากัน ก็คงไม่ต้องไปสรุปคำตอบอะไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามาเนี่ย แต่ละท่านแต่ละท่านเห็นไหมฮะหมามันซื่อสัตย์ค่ะ เห็นไหมหมามันซื่อสัตย์นะเหมนซื่อสัตย์ไหม หมาดีกว่าเหมนแน่นอนค่ะเห็นไหมครับ เลี้ยงหมาดีกว่าคุณอรยาคุณเหม่งใช่ไหมฮะหมาดีกว่าเหม่งหรือเม้งหมาดีกว่าเหมนแน่นอน หมาซื่อสัตย์มาก นี่ผมไม่ได้พูดเอาใจคนเลี้ยงหมาในประเทศไทยนะครับไม่ใช่ แต่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เราสัมผัสกันอยู่เป็นประจำทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวัน เหมนปลิ้นปล้อนเลี้ยงหมาดีกว่า นี่คือสิ่งที่ออกมาจากปากคอของพี่น้องประชาชน นะครับ ว่าหมาเนี่ย มันดีกว่าเหมน ถ้าเลี้ยงเอาข้าวเลี้ยงหมากับเลี้ยงเหมนเลี้ยงหมาดีกว่าผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วย เห็นด้วยไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเอาใจท่านผู้ชมไม่ใช่ แต่เราลองเอาปฏิกิริยาหรือว่าสิ่งที่เรารับรู้ต่างๆนานาสารพัดสารพันมาเนี่ยแล้วเอามาประกอบเรื่องราวดูทั้งหมด ท่านจะเห็นเลยว่าเหมน ยังไงยังไงยังไงมันก็คือเหมนมันยังค่ำ หมาเนี่ย ยังไงยังไงยังไงมันก็คือหมามันยังค่ำ ถามว่าหมารู้จักบุญคุณไหมรู้ครับ หมารู้จักบุญคุณ หมารู้จักซื่อสัตย์สุจริตหมารักเจ้าของ ผมดูคลิปต่อหลายคลิปนะครับบางทีเขาแกล้งหมาเขาด้วยการว่าเอาละคุณผู้ชายอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดไปทีหรืออาจจะไปชายแดนก็แล้วแต่ ไปที3 เดือน5 เดือน6 เดือน พอกลับมาปุ๊บเนี่ย เขาจะแกล้งหมาเขาครับท่านผู้ชมครับ คุณผู้หญิงก็ถ่ายภาพหมาซึ่งกำลังนอนอยู่หน้าบ้านคุณผู้ชายเดินมาจอดรถเสร็จปุ๊บก็ กำลังจะเข้าบ้านแต่เขายังไม่เข้าเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นก่อนไอ้หมาเนี่ยพอมันเห็นว่าใครเข้าบ้านปั๊บเนี่ยมันก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เพราะสัญชาตญาณของมันเนี่ย มันจะไม่ยอมให้ สิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้ามาอยู่ใกล้มันเลยมันจะไม่ยอมเด็ดขาดเพราะมันก็กลัวอันตรายเหมือนกันอันนี้คือสัญชาตญาณหมาไม่ใช่สัญชาตญาณเหมน พอหมาเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าบ้านปั๊บระยะห่างประมาณสัก 20-30 เมตร ซึ่งมันอาจจะไกลอยู่ในการได้กลิ่น มันก็ค่อยๆเดินเข้าไป ผู้ชายก็ไม่ได้หนีนะครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆเดินเข้าไปเดินแบบย่างสี่ขุมอ่ะเพราะสามขุมมันสามขาสี่ขุมมันสี่ขามันก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆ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 จนไปใกล้ๆผู้ชายคนนั้นก็ยืนนิ่งๆไม่พูดอะไร ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผมเห็นในคลิปเนี่ยคือหมามันจะไปดมดมตั้งแต่เท้าเลย ดมนึกออกไหมฮะเวลาหมามันดมมันจะฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตมันจะดมละเอียดยิบเลยผมทำจมูกอย่างหมาไม่ได้นะครับขออภัยด้วยแต่ท่านผู้ชมคงนึกภาพออก มันก็ดมไล่ขึ้นมาตั้งแต่ขาขึ้นมาขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมั่นใจว่านี่คือเจ้านายของมันที่หายไปนาน3 เดือน เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ มันกระโดดกอดเลยนะครับกระโดดกอดเสร็จปุ๊บ นายผู้ชายก็ต้องเอามือมาลูบมันโอ้ยแล้วมันจะเดินจากนั้นมานี่มันเดินไม่ห่างเลยนะครับเดินประกบตลอดนี่คือความซื่อสัตย์ของหมา ที่เขมรไม่มีท่านผู้ชม เขมรไม่มีความซื่อสัตย์